เดี๋ยวนี้ใครๆก็สร้างลุคให้ตัวเองดูดีกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หน้าผม หรือว่าอาหารก็ต้องดูหรูดูดี วันนี้ตามพลอยเข้าครัวไปทำขนมอร่อยๆสุดหรู เอาไว้โพสต์ภาพอวดเพื่อนกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน
เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเลมอนเค้กเป็นทั้งขนมหวานและของว่างที่ชาวอังกฤษนิยมนำมาทานคู่กับชาหรือกาแฟ เนื้อเลมอนเค้กมีเนื้อสัมผัสที่นุ่ม แน่น รสชาติหวานละมุน หอมกลิ่นเลมอนอ่อนๆ ที่เต็มไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ ช่วยลดปริมาณน้ำตาล ไขมัน และคอเลสเตอรอลทำให้กลายเป็นเมนูที่นิยมแพร่หลายไปทั่วโลกค่ะ ปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นิยมใช้ในงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง หรือในงานสำคัญต่างๆอีกด้วย และขนมที่พลอยจะทำในวันนี้ทำง่าย อร่อย และดีต่อสุขภาพกับเมนูเค้กเลมอนงาขี้ม่อน ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน เดี๋ยวเรามาเริ่มในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะพลอยจะผสมในส่วนของของแห้งก่อนนะคะ เริ่มจาก almond powder ค่ะ เบกกิ้งโซดา ผงฟู เกลือ ตัวงาขี้ม่อน แล้วก็ผิวเลมอนตามค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ และอีกหนึ่งความพิเศษของเมนูเค้กเลมอนงาขี้ม่อน ที่จะช่วยสร้างความอร่อย มี texture ที่เหมือนกับแป้งสาลีทั่วไป นั่นก็คือ แป้งอเนกประสงค์ตาเหรียญทองคู่ สูตรปราศจากกลูเตน ไม่มีส่วนผสมของถั่วเหลืองและไข่ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย เหมาะสำหรับผู้ที่ดูแลสุขภาพ แต่ยังคงความอร่อยของเบเกอรี่ในสูตรที่คุณชื่นชอบค่ะ อยากจะบอกว่าแป้งตัวนี้นะคะ กินแล้วดีต่อสุขภาพสำหรับคนที่แพ้กลูเตน หรือไม่แพ้กลูเตนเนี่ยก็สามารถทานได้เช่นกันค่ะ แล้วก็คนของแห้งให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักไว้ แล้วไปผสมในส่วนของของเหลวค่ะ ก็จะประกอบด้วยไข่ไก่เบอร์ 2 3 ฟองค่ะ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็นมข้นจืดกลิ่นวานิลานะคะ แล้วผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเลมอนเป็นอย่างสุดท้ายค่ะ พลอยก็จะนำในส่วนของของแห้งเนี่ยเทลงผสมกับของเหลว และคนให้เป็นเนื้อเนียนค่ะ พอเราตีเป็นเนื้อเนียนนะคะ เราก็จะมาตักใส่พิมพ์กันค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะพลอยจะตักใส่พิมพ์ขนาด 160 กรัมนะคะ ได้ 18 ชิ้น แต่ว่าอันเนี้ยพลอยจะใส่แค่ประมาณ 150 นะคะ เพราะว่าเผื่อที่ว่าตัวเค้กเนี่ยเขาจะขึ้นฟูอีกค่ะ ระหว่างที่รอเค้กอบนะคะพลอยก็จะมาทำตัวไส้ที่เป็น lemon curd กันค่ะนำน้ำตาลใส่ลงไปนะคะตีกับไข่แดงนะคะให้เขาเป็นสีขาวใส่ตัวเลมอนผิวเลมอนตัดความหวานเปรี้ยวนะคะด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะคนให้เข้ากันค่ะพอคนจนเข้ากันนะคะพลอยก็จะมา double boil ข้างบนหม้ออันนี้อีกทีนะคะอย่าหยุดคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นลิ่มคนจนกว่าเขาจะเป็นเนื้อเนียนแล้วก็มีความหนืดขึ้นค่ะพอเนื้อของตัว lemon curd นะคะเริ่มข้นพลอยก็จะปิดไฟนะคะแล้วก็ยกลงจากเตาค่ะ เสร็จแล้วนะคะพลอยก็จะใส่เนยลงไปนะคะคนให้เข้ากันจนเนียนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นเขาก็จะเซ็ตตัวแล้วก็เนื้อแน่นขึ้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะมาทำในส่วนของ lemon glaze ค่ะพลอยก็จะใส่ icing ลงไปนะคะแล้วค่อยๆทยอยใส่ตัวน้ำเลมอนค่ะ พอเราคนให้เข้ากันนะคะจนข้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อน องค์ประกอบของเค้กพลอยนะคะก็ครบแล้วนะคะก็จะราดตัว lemon glaze นะคะลงไปที่ข้างบนให้เขามีความเยิ้มข้างบนเค้กนะคะ จะใส่ไส้ตรงกลางนะคะด้วย lemon curd ที่เรากวนไว้เมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้านบนนะคะด้วยดอกไม้ใบไม้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ taste ที่สร้างกับร่างที่เป็นผลงานออกมาตรงปกเป๊ะ สุดๆไปเลย เหมือนเชฟเอียนเลยค่ะ นี่คือเค้กเลมอนงาขี้ม่อนเค้กเพื่อสุขภาพในสไตล์ของพลอยที่ทำจากแป้งอเนกประสงค์ตราเหรียญทองคู่แป้งคุณภาพที่ทุกคนเลือกใช้ทำให้เค้กเนื้อแน่นนุ่มทานคู่กันไปกับ lemon curd ที่มีกลิ่นหอมเย้ายวนใจและราดด้วย lemon glaze กินรวมกันแล้วจะมีรสหวานตัดเปรี้ยวอร่อยสดชื่นทุกคำจริงๆค่ะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมจดสูตรไปลองทำตามกันดูนะคะเพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆแล้วพบกันใหม่ได้ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน บ๊ายบาย
Haley Konya, H group.